แล้วตอนนั้นภาษาพี่คือได้หมดแล้ววะ
ไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยภาษาไม่ได้เออ
ไม่ได้เลยเหรออย่างสีเหลือง
yellow อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยแม่งคมว่ะ
แล้วพี่อยู่จนถึงพี่โก้กลับมาปะวะกลับมาเป็นโค้ชปะ
จนพี่โก้กลับมาเป็นโค้ชใช่
เชียดโด
แล้วตอนนั้นก็พี่เริ่มจะไม่ติดทีมชาติก็ตอนพี่โก้กลับมาทำนี่แหละ
พี่โก้
โอ้โหบอลนี่คือพี่เก่าเลย กูแบบว่าพอเพื่อนได้บอล
หลบหลังแม่งเลยอ่ะ <laughs>
นะรู้ทางเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วอันนี้มันล้างอยู่แล้วแม่คือปกติสุดหน้าต้องอยู่ข้างหน้ากองหลังใช่ไหมบอลแม่งกำลังจะมาจากขวากูก็เดินสวนไปขวาแม่งก็ส่งซ้ายอย่างเงี้ยออกไปนู่นได้พักอีกนาทีนึงแม่งก็ส่งไปอะเราล้มตัวไปเรากะว่าเดี๋ยวมีเสียงปี๊ดมาข้างหลังนะกูโกนไปแม่งปี๊ดกูคิดได้เฮ้ยสวยแม่งเฮีย
เล่นต่อ
หันมาเฮียให้ไปเหลืองกู พี่ผมพูดไม่เหมือนเหรอ
จริงเหรอจริงเหรอ
เฮียกูถามเลยเออไอ้เฮียพูดไม่เหมือนเหรอวะ
อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันนี้เบาๆครับวันนี้แขกรับเชิญของเราครับยินดีต้อนรับพี่ลีซอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
คือจริงๆอ่ะนั่งหา คนที่จะมาเข้ากับรายการเราอ่ะ
อืม อ่า
คือคิดไม่ออกเพราะว่าหนึ่งต้องเป็นคนที่ดื่ม
ฮะ
สองคือเป็นคนที่มี story ที่จะมาเล่าเรื่องได้
แล้วมึงรู้ไงกูก็ดื่มว่ะ
อ่า
ก็วันนั้นพี่พี่คุยกับผมอยู่ ว่าถ้ามีดื่มก็ชวนด้วย แล้วพี่ก็ทักมาบอกว่าถ้ามีอะไรให้ผมรับใช้รบกวนด้วยนะครับนี่
อ๋อนี่มึงก็เลยเขาได้รับใช้มึงแล้ววันนี้
รบ รับใช้
เออเราใช้เลยวันนี้เราใช้เลยเราใช้เลย
เออแล้วก็ทักมาคุณทักไปชวนก็ยินดีที่ได้รับใช้
<laughs> มึงเขาเป็นตำนานนักบอลไทย
ไอ้เหี้ย
แล้วก็เกรงใจเขา
เลยนะเว้ย
เออ
ไงเอ้ย
นี่คือให้ย้อนกลับไปเนี่ยสมัยที่บอลไทยยุคทองในยุคนึงอ่ะ
เออ
ที่ตอนนั้นเป็นยุคทองตอนนี้วัยทองแล้ว
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออใกล้แล้วเหมือนกันนะ
กี่ปีแล้ว
เออถ้าทีมชาติเหรอ ก็พี่ติดตั้งแต่อายุสิบสี่ใช่สิบสี่
ตั้งแต่เยาวชนอ่ะ อืม
ยูสิบสี่
นี่ติดยูสิบเจ็ด อันนั้นคือนั่นคือการเริ่มก้าวเข้าสู่ทำเนียบทีมชาติ
เอ่อ อายุสิบสี่ติดยูสิบเจ็ด
ใช่ใช่
อ่า
อันนั้นคือก้าวแรกที่เริ่มเข้าสู่ทำเนียบทีมชาติ
พี่ปีนเกลียวเหมือนกันนะ
เออกูก็อยากวัดกับรุ่นพี่เหมือนกัน <laughs> ไม่คืออยากทดสอบฝีเท้าว่าเฮ้ยเราเป็นไงอะไรเงี้ยเขาเหมือนเขาเปิดคัดชุดเนี้ยทั่วประเทศ
อ่า
ตอนนั้นอยู่กรุงเทพคริสเตียน
ใช่ ใช่
อันนี้เด็กกท
กำลัง นี่เด็กกทเหมือนกันนี่รหัสอะไรนะรุ่นไหนนะ
ใช่ ผมหนึ่งห้าเก้าครับ
พี่หนึ่งห้าศูนย์
อืม
เตะบอลจริงๆก็คือแปดขวบแปดขวบนี่คือเข้าทีมโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีนะ
อืม โอ้โห
เข้าไปแต่ก็ยังอยากเด็กท้ายแถวอะไปซ้อมกับเขารุ่นพี่เฉยๆ
อืม
แปดขวบมึงทำอะไรอ่ะ
ไปเตะเล่น
ไม่กูเตะบอลตั้งแต่ปหนึ่งเหมือนกัน
นี่ไง
คือพอคือพอเข้าเรียนปุ๊บอะพี่
<laughs> เป็นไงเป็นไง
ไม่จริง
มันหน้าเลยมันแบบ
คือเขา
เฮีย
เตะบอลนะเออ
เขาก็จะถามใช่ป่ะว่าเฮ้ยอ่ะ
จะทำอะไรพอแปดขวบเข้าไปทีมก็คือตอนแรกอาจารย์เขาไม่รู้ว่าเราชอบตำแหน่งอะไรเขาบอกเฮ้ยมีความเร็วนี่มันเป็นกันเป็นศูนย์หน้าไปเลย
อืม
เหมือนเขาให้เป็นศูนย์หน้าก็เลย
เขาไม่ให้เล่นปีกไม่ให้เล่นเลย
เออเป็นศูนย์หน้าไปเลยตั้งแต่นั้นก็เลยเป็นศูนย์หน้าไปเลย
บอกว่าหน้ามันก็จะวิ่งฉีกออกก็ยังได้
เออมันก็วิ่งไปวิ่งมาใช่ก็เลยแบบเออเล่นหน้าก็เล่นหน้ามาตลอดยังไม่
อืม
ยุคนั้นแข่งอะไรพี่
ได้ลง กรมพละศึกษากรุงเทพมหานครกองทัพอากาศนี่เป็นสามทัวร์นาเมนต์หลักที่ฟุตบอลนักเรียนต้องแข่งกันสามทัวร์
อ่ากรมพละ อืม
ตอนนั้นนะ
นาเมนต์นี้ ใช่อาจจะมีทัวร์นาเมนต์
มันจะมีพวกเอฟ
อื่นบ้าง
บี ที แกนสปอร์ต
อ่าใช่ เอ บี ที ก็จะเป็นบอลเมื่อก่อนเป็นบอลห้าคนแ
กูเคยกู
ใช่
ล้วแบบไม่ไม่มีออกไง
เคยเตะกูเคยแข่ง
ที่มันเป็นกั้นอ่ะเป็นเป็นเป็นคอกอ่ะ
อัด เออไม่ไม่มีออกอ่ะ
กูเคยแข่งค่ะที่นู่น
จริงเหรอที่เป็นคอกอ่ะ
เฮ้ย
เตะกับเอ่อวัดเทพลีลาโดไปสิบเอ็ดศูนย์
อ่า เทพลีลาพี่เวงเหรอ
ไม่ใช่วัดวัดวัดอันนี้เขาเทพลีลา
สิบเอ็ดศูนย์
พอสิบขวบก็ทีนี้เริ่มเป็นตัวตัวหลักของทีมแล้วเป็นรุ่นสิบสองปีชุดแรกที่ได้แชมป์กรมพละศึกษา
อื
เย็ดโ
เออตอนนั้นพี่เป็น
ม
ด
คนทำมาทีมคว้าทีมคว้าแชมป์เป็นกัปตันทีมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบนัดชิงเจอปทุมคงคาชนะ
อ่า
สี่ศูนย์ กูยิงคนเดียวสี่ลูกอะไรเงี้ย
อืมปทุมคงคาดักรอหน้าโรงเรียนไหม
อืม
<laughs> ไม่อยู่ไกลๆกันอยู่ไกลกันอยู่ไกลกันเออ
อ๋อโอเคเขาไม่นานนะเขาไม่ไม่ไม่ดักนะ
พี่ใส่เบอร์สิบสี่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยป่ะ
ไม่ไม่ตอนนั้นพี่ใส่เบอร์สิบมามาเล่นซีเกมนี่แหละพอมันเป็นซีเกม
มันมีรุ่นพี่ที่ใส่เบอร์สิบแล้ว
อ่าซีเกมเนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่กำหนดอายุไม่เกินยี่สิบสามแล้วพี่อายุสิบหก
อืม
ก็ขึ้นไปแล้วแบบเขาก็ให้เลือกเบอร์ว่าใครจะเลือกอะไร
โหคือเด็กเฮี้ยๆเลยป่ะ
เออก็แบบไปมั่วเขาอย่างเงี้ยก็ไปคัดอะไรอย่างเงี้ยแหละมึงฟังกูเนี่ย
ฟังฟังอยู่
ไอ้สัตว์เออ กูนี่สมาธิกูไม่ได้
โทษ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 
ไม่กันมองตีนอะไรกันก็ไม่รู้กู
ไม่รู้ไอ้พวกนี้มันก็คุย
งงเลย ตอนแรกกูจะไม่ทักไปแล้วกูจะคุยกับมึงก็ไม่ทักหน่อยวะ
โทษโทษโทษ
เอามาใส่เบอร์สี่ตอนทีมชาติซีเกมนี่แหละคือเขาก็เอาเสื้อมาวางเงี้ยพี่ก็ยืนห่างๆคนอื่นก็ไม่เลือกทุกคนก็เลือกเบอร์ไปตอนนั้นเป็นพี่วิทูลกิจมงคลศักดิ์อดีตทีม
อืม
อืม
ชาติไทยยุคสมัยก่อนเขาเป็นตำนานเบอร์สิบสี่มาก่อนเขาเป็นโค้ชศูนย์หน้าไงเขาซ้อมพี่มาเขาไปเดินไปหยิบเบอร์สิบสี่มาให้มึงเอาอ่ะมึงเอาไปมึงใส่เบอร์นี้มึงเชื่อกูมึงดังแน่แล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์แจ้งเกิดของพี่ในแบบในฟุตบอลไทยจริงๆที่แบบเป็นทีมชาติก็เสือกได้เป็นตัวจริงในสามนัดแรกที่ทัวร์นาเมนต์นั้นก็เรายิงยิงนัดแรกไปสองเออทัวร์รอบแรกไปสองลูกตอนนั้นมันก็มีโหวตมีอะไรเราแม่งได้คะแนนสูงสุดเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ตอนนั้นไปอังกฤษอย่างพี่
ตอนนั้นไปละไปละไปอังกฤษตอนอายุสิบสี่
ตอน อ่า
ตอนที่ติดทีมชาติยุสิบเจ็ดเนี่ยคือพอติดเสร็จปุ๊บอะกลับมาปุ๊บก็ไปอังกฤษเลย
ไปเตะบอลเหรอพี่
ไปหาผู้หญิงอะไรกันมึงอะ โอ้ไปเตะบอลไปเตะบอลไปเตะบอล
อ่าโอเคโอเค
ไปเรียนหนังสือไปเตะบอลอะไรเงี้ย
ไปไปที่มาที่ไปของการเดินทางครั้งนี้
ลุงรวิทย์หลวงทองเจ้าของสยามสปอร์ตเนี่ยสยามกีฬาเนี่ยเขาก็มีโปรเจกต์อยากเห็นเด็กไทยไปเล่นที่อังกฤษเออเขาก็เลยให้นักข่าวของเขาเนี่ยที่ทำข่าวบอลนักเรียนเนี่ยเฟ้นหาเด็กนักเรียนที่ใครก็ได้ที่มีแววสักคนนี้เอาลองดูแล้วไปถามเขาเขาอยากไปมันจะสนับสนุนให้อะไรเงี้ยเราตอบโดยที่เราไม่คิดเลยว่าไปครับเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้เราไปเลยอะไรเงี้ย
อืม เขาก็เลยเลือกเราเลย
อืม
ก็เลยได้ไปแต่ตอนนั้นก็แบบจริงๆก็ไม่ได้มีสโมสรอะไรนะคือไปเรียนหนังสือก่อน
อืม
แล้วไปเล่นให้ทีมโรงเรียนก่อนแล้วก็ค่อยมีเอเย่นมีไอ้มีสเกลอ่ะก็ประมาณนั้นก็เลยก็เลยได้
อืม
แล้วไปอยู่อังกฤษกี่ปี
ไปอังกฤษ สี่ปีสี่ปีกว่าเกือบห้าปีสี่ปีครึ่งประมาณ
เช็ดเค ไปอยู่ที่เมืองอะไรพี่
อยู่ลอนดอนนี่แหละครับที่ซาบเลตเนี่ยก็ตอนที่ไปเล่นไปเล่นไปเรียนหนังสือนี่แหละที่เบนวูดใช่ไหมแล้วพี่อะไปก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเนี่ยสองเดือน
อ่า อ่า
แล้วเสือกไปเจอคนไทยที่นู่นเขาก็แนะนำเขารู้จักโค้ชคนหนึ่งในคริสตัลพาเลซเว้ยเขาก็แนะนำให้ว่าเออเนี่ยแล้วตอนนั้นพี่มีดีกรีคือทีมชาติ ยู สิบเจ็ด ไปชิงแชมป์โลกที่นิวซีแลนด์
อืม อืม
ซึ่งมันก็ประมาณหนึ่งละดีกรีเขาก็เลยบอกเฮ้ยเอาไปทดสอบไหมเด็กไทยมานะอะไรเงี้ยตรงเนี้ยมีดีกรีทีมชาตินี่นั่นลองดูไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออเออเอามาลองดิสามวันแรก
เขาทดสอบไงให้ลงไปเล่นเลย
เออให้ลงไปเล่นกับเพื่อนก่อนซ้อมมันก็ทำตามเข้าไปเขาจะดูเราเองคือเราก็แล้วเราพี่เล่น พี่เล่น เฮียบอลโลกอ่ะยูสิบเจ็ดอยู่แล้วอะแล้วพวกนี้มันเหมือนเด็กที่มันเพิ่งเริ่มอ่ะ
อืม อืม
คือมันก็เข้าตาอยู่แล้วอ่ะเอออะไรเงี้ยก็เลยแบบไป
อืม คือกูเก่งกว่าเยอะอ่ะพูดง่ายๆนะ
ก็ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นเลยเฟยไอ้เหี้ย แต่ตอนนั้นมันคืออย่างนั้นน่ะคือไอ้เหี้ยกูเตะสองเท้าได้แล้วมันยังแปลบอลไม่ตรงกันเลยไอ้เหี้ย
เออเออ เอ้ ยเหี้ย
เด้อรายการที่แล้วเนี่ย
แต่เราตัวเล็กกว่าเขาป่ะเยอะไหม
อ่าตัวเล็กใช่บางคนมันก็มีบางคนที่ตัวเท่าเราก็มีตัวใหญ่กว่าก็มีแต่สรีระอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งของเขาอ่ะตอนเด็กๆเขายังไม่เน้นมากเขาเน้นให้เด็กเล่นด้วยความสนุกสนานพี่เล่นนัดเดียวจำได้เลยมันนั้นเจอคริสตัลพาเลซเจอเชลซี
อ่า
โห
อืม
เออแล้วเล่นเขาตอนนั้นเขาเป็นเป็นเด็กเว้ยเขาแบ่งเล่นสามครึ่งครึ่งสิบห้า ยี่สิบนาทีวันนี้แหละวันนั้นคริสตัลพาเลซชนะเชลซี สี่หนึ่ง กูยิงแฮตทริกสามลูก
เย็ดเค
เออโค้ชบอกว่าโอเคมึงไม่ต้องเล่นแล้ว ยู สิบห้ามึงเกมนี้เกมเดียวพอขึ้นมาเล่น ยู สิบเจ็ดเออ
แล้วพอไปเล่นรุ่นสิบแปดยับไหม
ก็ไปโอ้โหยับเลย หญิงเหยิงอะไร ไม่ใช่มายิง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 
<laughs> ยิงยิงยิง
ยิงยับเลยพอเหมือนเราก็เล่นคือเรา จากบ้านเราที่พี่เล่าอ่ะคือพี่เล่นข้ามรุ่นมาตลอดอยู่แล้วไงตอนนี้
อ่
อืม
เด็กอย่างเงี้ยมันก็เลยไปเล่นกับรุ่นพี่มันก็ง่ายอะไรเงี้ย
า แล้วตอนนั้นภาษาพี่คือได้หมดแล้ววะ
ไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยภาษาไม่ได้เออ
ไม่ได้แล้วอย่างสีเหลือง
yellow อะไร
เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยแม่งคมว่ะ
เชี่ยแม่งแม่งแม่งปูมาแม่งปู
ไม่ละแก้วมันสีเหลืองว่ามันคิดมาแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูว่ามันคิดมาแล้ว
<laughs> มันคงมองนะมันคงเออ
มองมาแล้วว่าไอ้เหี้ยกูเล่นนี้ดีกว่าเลย
เออ เออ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 
คือภาษาอังกฤษตอนนั้นไม่ได้เลยพี่ใช้เวลาประมาณสักสี่ห้าเดือนอ่ะ
พูดได้
เอาพูดได้แล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็จะเล่นเลย มันมองตาแล้วด้วยอ่ะแต่แบบเหี้ยกูก็อยาก
ส่งไปอย่างเงี้ย พูดได้ กลับว่าไม่ได้แน่ๆชิวชิวชิว
เปิดพี่ขอโทษ เอาพูดได้แล้ว
โอเค
กูไม่เคยพลาดนะพวกนี้กูกูเก็บหมดเลยนะพวกอย่างเงี้ยวันนี้กูไม่เก็บเลย
ไอ้เหี้ยเป็นตาบาปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยก็จะมีโรงเรียนนี้
แล้วรู้สึกว่าการที่ไปอังกฤษตอนนั้นอะ
อืม
ช่วยให้เราเก่งขึ้นมากป่ะ
พูดเยอะนะเยอะเลยเยอะเลยเพราะว่า
ช่วยเลยใช่ป่ะ
มันวัดกับคนอีกเวลหนึ่งแล้วใช่ไหม
มันคือ ใช่มันคือบอลอาชีพจริงๆคือทุกคนแม่งเตรียมจะไปสู่ระดับอาชีพจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เพื่อนพี่บางคนอายุสิบห้าเงี้ยคือแม่งเซ็นแบบล่วงหน้าแล้วอะ เซ็นอาชีพอะล่วงหน้าแล้ว
เหรอคือไม่เก่งขนาดนั้นเลย
ซึ่งมันคนอังกฤษใช่แต่เราก็กลับมาอยู่กรุงเทพเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนั้นมันมีเรื่องของ
อืม
work permit เลยเราไม่สามารถ apply ได้ไง
แล้วก็กลับมาก็เข้ามา
เออ
อยู่กลับมาอยู่ทีมชาติไทย
กลับมา มาทีมชาติไทยแล้วก็ทีม บี ซี โรที่เป็นทีมอาชีพของ
อืม
อืม
ไทยสมัยก่อนเตะ
อะไรพวกหลีกหลีกลองอ่ะพี่
ลีกรองยังไม่ค่อยมีเลยสมัยก่อนอ่ะ
มีตรงใต้ทางด่วนเรียบด่วนอะมีเขาแข่งกันประจำอะตรงนั้นอะ
เออ แบบสนามปูนอ่ะเฮียประตูนี่เออ เอองั้นแหละมึงไปเตะเขาได้มันก็สนุกดีไปเตะก็ได้เฮียไม่ต้องมีห่วง
แต่ถ้ามึงเผลอเตะขาเขาก็เตะหัวมึงแค่นั้น
เออ เกิดไปด่าเขาขึ้นมาเขาก็รอมึงไง นั่นคือบอลอาชีพเต็มตัว
อันนั้นตอนนั้นคืออายุเท่าไหร่นะ
สิบเก้ากลับมาตอนสิบเก้าใช่ก็มาเริ่มมาติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกก็ตอนนั้นแหละครับ
สิบเก้า
เดี๋ยวมันจะจริงจังไว้เราชนแก้วหน่อย
เออแม่งแม่งก็หลอยกูพูดกูก็ไม่ได้กินอะไรเลย มึงเอาอะไร
ไม่แต่กูฟังแล้วกูเพลินนะ
ได้ได้
แล้วมึงก็กินกินไอ้เหี้ยกูก็พูดกูก็ไม่ได้กินมึงก็กินจิบจิบกันเหี้ยกูก็แบบหืมไอ้สัตว์เอ้ยเปรี้ยวปาก
กูเพลิน เอาวันหลังแล้วก็บอกว่าหยุดแป๊บนึง
เออ
ทีมชาติอะตอนกลับมาตั้งแต่ตอนนั้นอะ
อืม
อีกกี่ปีทีมชาติอยู่ยาวๆตรงนั้นอะกว่าจะ
ก็
retire เนี่ยกว่าจะ retire
ก็ยาวมาจนถึงช่วงที่เป็นยุคพี่ซิโก้นี่แหละ
อ่า
เออก็ประมาณสักสิบกว่าปีอ่ะสิบสิบกว่าปี
อืม ตอนนั้นอะที่เราเตะเรามั่นใจไหมว่าเราคือศูนย์หน้าที่เก่งที่สุดในทีมตอนนั้น
ณเวลานั้นมั่นใจ
แดดดอเอิดได้เลย
อืม ตอนนั้นพี่ยืนคู่กับใคร
มีทัวร์นาเมนต์ยิงเคยยิงกับพี่โก้อยู่บางเกม
เอาพี่ทันพี่โก้ด้วยเหรอ
อืม
ทานทานช่วงช่วงแบบปลายปลายท้ายๆ
ช่วงในทายพี่โก้แล้วนะ
โหพี่ทันพี่
พี่โก้ใช่
โอ้เหรอ
โก้ธีรศิลป์นี่คือห่างกันห่างกันมากเลยนะ
เออเออเพราะทีสิบมันก็ขึ้นมาเร็ว
เออ
เออ
ทีสิบมันขึ้นมาเร็ว
ก็คือพี่เข้ามาเป็นรุ่นตอนกลับมาสิบแปดป่ะ
ใช่ใช่สิบใช่สิบเก้า
กลับมาสิบแปดสิบเก้าสิบแปดพี่เก้าพี่เข้าชุดใหญ่พี่โก้ยังอยู่
เออ
ใช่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 
เฮีย
เออยุคนั้นอะยุคยุคนั้นอะบ้างบางคน
แล้วพี่อยู่จนถึงพี่โก้กลับมาป่ะวะ
อยู่จนพี่โก้กลับมาเป็นโค้ชใช่
กลับมาเป็นโค้ชป่ะ เช็ดโ
โอ้โ
แล้วตอน
ด
ห
นั้นก็พี่เริ่มจะไม่ติดทีมชาติก็ตอนพี่โก้กลับมาทำนี่แหละ
พี่โก้
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มันเป็นเป็นเป็น generation ใหม่ของทีมชาติไง
อ๋อไม่ได้
อ๋อนึกว่า
เออ
แปลว่าเขาไม่เอา
ตอนที่พี่เราไม่ได้
เออก็ไม่เอาก็ไหล
แล้วจะ
ไม่ได้บาดหมางอะไรกันหรือเปล่า
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่ได้ไหม
โอเคพี่โก้กลับมาแบบ
ไม่มีมัน มันเคยมีแต่มันจบไปแล้วมันมีที่เราเองคือตอนนั้นนะพี่ซิโก้เหมือนเขาก็เขาก็มีทีมของเขาแหละเขาก็อยากเปลี่ยนเป็น
อ่า
generation ใหม่เด็กๆ
อ่
อ่
ขึ้นมาเจ
า
า
ชนาทิพย์ซึ่งมันก็ไม่เราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะมันก็เรื่องของโค้ชเขาจะเลือกใคร
อืม
อ่า
แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราผลงานดีในสโมสรเรายิงต่อเนื่องตอนนั้นเราก็อายุประมาณสักสามสองสามสามมั้งเขาบอกว่ามันมันเริ่มอายุเริ่มเยอะมันแก่ไป
อืม อืม
สำหรับผู้เล่น outfield อย่างเงี้ยแต่ก็จะมีคนในนั้นที่ก็สามสิบกว่าก็ยังมีรุ่นเราอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ติดแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่อ่ะไปเจอเขาเหมือนไลฟ์สดช่องหนึ่งอยู่เหมือนด้วยความที่เขาคงโดนคำถามเยอะอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
อืม รำคาญละรำคาญละ
รำคาญก็โมโหว่าเอามาทำไมเอามาแทนใครมาแทนมุ้ยเหรอแทนปีโป้ตอนนั้นอะไรเงี้ยแทนก๊อฟเหรออะไรเงี้ยซึ่งเราก็นั่งดูอยู่พอดีแบบเฮียพูดอย่างนี้ทำไมวะ
อืม อืม
ไม่เอาก็ไม่เอาหรือจะแบบเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วแต่แบบ
อืม อืมอืม
อยู่ๆก็มาพูดแบบเนี้ยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
แล้วนี่เคลียร์เรียบร้อยปะ
ไม่ไม่เคลียร์เพราะว่ามันไม่มันไม่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรไง
อ่ะแล้วนี่เขารู้เรื่อง
แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วตอนนี้รู้แล้ว คือเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแต่เรามีในใจอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นเรื่องที่เราเรารู้สึกเองอะไรเงี้ย
กูก็นึกว่าเคลียร์กันแล้วจริงๆอ๋อเคลียร์กับตัวเองแล้ว
ไม่ไอ้เรื่อง เคลียร์กูเคลียร์ตัวเองแล้วว่าเออไม่เป็นไรช่างเถอะ
กับการเป็นทีมชาติอะแบบประทับใจที่สุดในตอนที่เป็นทีมชาติอะลูกยิงลูกไหนแมตช์ไหน
อืม แมตช์ไหนเออ
คือทัวร์นาเมนต์นั้นน่ะพี่เล่นครั้งนั้นครั้งที่สามแล้วเราจะต้องเป็นความหวังของทีมแล้ววันนั้นเรานัดชิงเราชนะเวียดนาม สามศูนย์ เนี่ยแล้วพี่ยิงคนเดียวสามลูกกลับมาเป็นดาวซัลโวร่วมกับนักเตะเวียดนามอีกคนหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งจากพลิกสถานการณ์จากที่ยิงไม่ได้เลย
กลับมายิงแฮตทริก
กลับมายิงแฮตทริกแล้วก็เป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ยซึ่งมันก็
อืม
มีความทรงจำที่ดีกับทัวร์นาเมนต์อย่างนี้
อืม
ถ้าอย่างทัวร์นาเมนต์อื่นก็แบบอย่างมีนัดที่เจออินโดนีเซียก็จำได้เล่นซูซูกิครับแต่พอมานาทีแรกเลยโดนอินโดแม่งหม่งเลยพอหนึ่งหนึ่งปุ๊บทีนี้มันเท่ากันแล้วไงแม่งก็ต้องมาเร่งพอเร่งเร่งแม่งยิงชนคานบ้างอะไรบ้างครึ่งแรกไม่เข้าเลยมาครึ่งหลังประมาณแล้วเจ็ดสิบอยู่แม่งจ่ายแบบเลียดมา
อืม
cut back กลับมาแม่งทะลุมาถึงกูอ่ะโอ้โหคิดใจเฮียกูฮีโร่เลยคิดใจตอนนั้นยังไม่ทันโดนบอลนะแต่คิดใจกูฮีโร่แล้วแล้วพี่แปบอลแรงสุดในชีวิตเลยนะปังแม่งแปบอลแม่งขึ้นไปดาวปึ้งเข้าไปนำสองหนึ่งเฮียอัศจรรย์แทบแตกอ่ะกู
ทะลุมาเลยเหรอ แล้วตอนนั้นดีใจแค่ไหน
ดีใจแล้วก็วิ่งไปทั่วสนามไปตอนนั้นอ่ะยังไม่มายังไม่มา
เออ แล้วหอบ
แล้วก็เหนื่อยชิบหายเลย แล้วเฮียดีใจจนปีเตอร์ลีดแม่งแบบมาจับหลังแล้วก็ผลักเข้าสนามแบบไอ้ ไอ้สัตว์กูแบบดีใจชิบหายแล้วนะไอ้เหี้ย
คือพอสนามมันมีมันมีลู่อ่ะ
อืม
มันทำให้เสียงแฟนบอลมันมันไม่ pressure ป่ะ
อ่าใช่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 มันเหมือนมันห่างไปหน่อยก็มีผลคือจริงๆมันต้องควรต้องใกล้กว่านั้น
มันมีผลมากน้อย อะไร ชิดเพื่อ
คือมันมันไม่ใช่
เวลาร้องเพลงเวลาเชียร์
เออมันไม่ใช่ฟุตบอล stadium ไงมัน
อืม
อ่า
เป็นแบบมันเป็น stadium โอลิมปิก stadium เนี่ยที่แบบแข่งกีฬาหลายประเภทอะไร
โอลิมปิกสเตเดียมอ่ะเออ
เอาเป็นโอลิมปิก stadium อ่ะ
เงี้ย ซึ่งมันไม่เหมือนกันเฮ้ยแต่สมัยก่อนตอนไปเล่นที่อังกฤษอ่ะเราต้องไปเล่นสนามเนี้ยเฮียตอนไป
เออมันถึง
warm อ่ะเฮียเขินเหมือนกันนะ
มึงมึงใกล้กูเหี้ยๆเลยนะ
เออมันใกล้แล้วก็เหมือนไปบังเขาหรือเปล่าหรือเฮียอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะไอ้สัตว์แต่กูเป็นนักเตะแต่กูรู้สึกเฮียแล้วมันจะด่ากูปะวะอะไรอย่าง
เออ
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 เงี้ยนึกออกปะ
เออเออ
เออ
เออแบบเราไม่เคยไง
นึกใกล้เหมือนรู้สึกว่ามันจะกระชากคอเสื้อเราได้ปะ
เป็นไปได้มันสามารถข้ามไอ้ป้ายโฆษณาลงมาหากูได้เลยอ่ะถ้ามึงแบบกูต้องตีนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
บอลอังกฤษมันเลยมีพวกแก้ผ้าลงมาเยอะนะ
ใช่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 
เออเออเออ
มันถึงมีพวกสจ๊วตอะที่ใส่เอี้ยมเอี้ยมม่วงม่วงเขียวๆอะหันนั่งหันหน้าขึ้นไปบนนี้ทุก
เออเออเออ
เออตลอดเวลา
ตลอดเออเขาเป็นเป็นกฎเลยว่าห้ามดูฟุตบอลเลยมึงต้องดูคนอย่างเดียว
วันนั้นมึงถามอยู่ที่บอลไทยอ่ะ
เออ
มันมีการ์ดไอ้เฟยบอกว่ามึงว่าพี่เขาจะอยากดูไหมวะ
เออ กูอยากรู้ว่า กูสงสัยว่าพี่เขามองพวกกูกูอยากรู้ว่าแล้วเขาไม่อยากดูบอลหรอ
<laughs>
ไอสัตว์แม่งอยู่ข้างหลังแล้วคนแม่งเฮ้ย อะไรวะไอ้นี่มันต้องอยากรู้บ้างอะไอสัตว์
เออเออ
อ่ะกลับมาที่ท่า
เออ
วันนั้นยังวิ่งอยู่ท่าเนี้ย
หนึ่งสองสามเสยแล้วก็ยิงเออ
อ่า
ตอนแรกเนี่ยตอนนั้นที่ตอนนั้นอยู่ทีมบางกอกกลาส เอฟ ซี บี จี เอฟ ซี นี่แหละแล้วพี่ไปตัดผมแบบ mohawk เกรียนว่ะสัตว์แล้วก็เนี่ยทำมืออย่างเงี้ย
มันหล่อว่ะ
เฮียแม่งเกรียนแต่ไม่ได้ <laughs> แค่มันเกรียนเฉยๆเอ้ยเฮียแม่งแบบไม่โคตรสั้นเลยเฮียอะไรเงี้ยแล้วไม่รู้เฮียไอตัวไหนไม่รู้เดินผ่านแล้วบอกว่าเออเนี่ยเวลามึงยิงเข้ามึงก็ทำท่านี้เลยเสยผมนี่เลยเออว่ะเฮียได้อยู่นะ
เอาไง อืม
อันเนี้ยแล้วก็แล้ววันนั้นก็ไปครั้งแรกแล้ววันนั้นเสือยิงเข้าด้วย
อืม
ยิงเข้าก็ไปหน้ากล้องเลยแบบเสยป้าบเงี้ยแต่ตอนรู้สึกว่าไอ้เฮียมันธรรมดาไปว่ะ
อืม
คือแม่งอยู่ๆก็เสยไปเลยเฮียมัน
อ่า
มัน
ภาพกล้องมันจับไม่ทันด้วยเออมันเบาเป็นมีคนตั้งฉายาให้ว่าเป็นลูกยิงสับสังหาร
มันมันมันเบามันเบา
ก็
อืมคนไทยมันขี้ตั้งชื่อเนาะไอ้เหี้ย
เออก็ชอบตั้งฉายาอย่างเงี้ยเป็นสับสังหารอะไรเงี้ยแล้วพอสับสังหารเสร็จไอ้ยิงยิงนี้ก็มาทีหลังนะ
เออ อืม
เพราะก็รู้สึกว่าไอ้เฮียกูขอเติมอีกสักหน่อยเพราะเผื่อบางทีกูยิงแล้วสะใจมากขอแบบ
อืม
เออเออ
อะไรอย่างงี้สักหน่อยเอออย่างเงี้ยก็เลยทำแล้วก็เติมไปแบบ เป็นแบบเหมือนพวกอะไรนะล็อบบี้คีนสมัยก่อนมันจะยิงแล้วชอบ
อืม
อืม
ทำอย่างนี้แล้วก็เติมเข้าไปหน่อย
ไอการอะคิดฉายาให้กันอะไอหนูหัวถุงยางไอการผมตั้งชื่อให้
เฮ้ย
จริง
จริงเหรอเอออันนี้เออ
มันชอบใส่ผ้าเหี้ยอะไรพวกสีเขียวๆอะเป็นหัวยางอะ
ใส่เตะบอลอย่างนี้เหรอ
ไม่ผมใส่แบบไอ้หมวกที่มันไว้ใส่วิ่งอ่ะเพราะผมมันมัน
หมวกว่ายน้ำอะ
อ่า
ลงตาไง ก็คือรวบใส่หมวก
อ๋อ อ่าไออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพวกมึงเคยเห็นมันตอนเตะบอลมันสามารถบอกได้
เจ้าหนูหัวอสุจิเนี่ยเออเนี่ย
เอออย่างนี้ได้เอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้พาดหัวได้หนังสือพิมพ์นี่ฮายนะไอ้เหี้ย
อ่ะกลัวกลัว
เออเออมึงเออกันเนี่ยไอไอเฟยที่ต้องขึ้นด้วยพ่อหนุ่มอะไรสักอย่าง
โอ้โห
อ่าพ่อหนุ่ม
พ่อหนุ่มจมูกตัน
<laughs>
ไอ้สัส ทำไมวะ
มันเป็นหวัด
อ๋อเหรอชอบเป็นหวัดเหรอ
เออ ใช่
เฮียได้ได้เออเฮียก็เท่นะเว้ย
เป็นผู้แพ้ ไอ้เหี้ย
เตะบอลแล้วชอบจมูกตันอย่างเงี้ยเหรอหรือตลอดเวลาตลอดเวลา
มันคัดตลอดคัด
พอหนุ่มจมูกตันยิงแฮตทริกพาทีมชาติไทยอะไรอย่างเงี้ยไอ้เฮียเท่ เออ
อันนี้ฉายาผมมีอีกเรื่องนี้สงสัยมากมันมียุคหนึ่งที่พี่ใส่รองเท้าสตั๊ดอะสองสี
เออ สองสีเออเออ
มายังไงตอนนั้นไอ้แฟชั่นรองเท้าสตั๊ดสองสีอะ
มันไม่ได้มาจากอะไรเลยมันมาจากคือพี่เป็นพรีเซนเตอร์ไนกี้ใช่แล้วพี่ก็จะได้รองเท้าเนี่ย
เออ เยอะ
ทุกสีทุกรุ่นมาแบบเต็มไปหมดแล้ววันนั้นส้มกับแดงอ่ะมันก็แบบมันยิงทั้งคู่ไง
อืม
คือถ้าคู่ไหนที่มันยิงบ่อยๆพี่จะใส่คู่นั้นตลอด
แล้วมันเสือกยิงทั้งคู่
แต่แม่งเดี๋ยวยิงทั้งคู่แล้วพี่ก็แบบเอามานั่งลองอย่างเงี้ยก็เหมือนในท่าดีใจ
อืม
นั่งลองเงี้ยใส่ข้างละสีแล้วก็นั่งมองไอ้เหี้ยกูใส่คู่ไหนดีวะก็ถามเพื่อนเอ้ยคู่ไหนดีวะมึงก็ใส่สองสีไปเลยข้างละสีอ่ะงั้นกูลงไปวอร์มสองสีแล้วกัน
จะได้รู้
จะได้รู้ว่า feeling อันไหนที่มันมั่นใจแล้วเดี๋ยวใส่สีนั้นอ่ะลองก็เลยวัดดวงแล้วอ่ะใส่แม่งลงไปทั้งคู่เลย
เออ อ่า อ่า
แต่วันนั้นเป็นบอลโลกแล้วเขาเลือกด้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทุกคนแม่งก็ตื่นเต้นกับรองเท้าสองสีแล้วพี่ยิงได้ไง
อืม
อืม
ก็เลยเป็นแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ว่าไอ้เหี้ยรองเท้าสองสีก็เลยหลังจากนั้นก็ใส่รองเท้าสองสีมาเกือบตลอด
ซึ่งยุคนั้นน่ะจะบอกให้ว่ามันเป็นเทรนด์ในยุคหนึ่งเลยนะ
อืม
กับวัยรุ่นที่ใส่รองเท้าบอลสองสีอะแต่พ่อแม่จะไม่ค่อยชอบ
บ้าบอเลย เออเออ ใช่ใช่ว่า
เพราะต้องซื้อให้สองคู่
อย่าว่าแต่พ่อแม่เลยไนกี้ก็ไม่ชอบ
จริงเหรอ
มันจะขายยากนะลีซออะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ย
แต่แต่จริงๆยอดขายน่าจะขึ้นนะเพราะมันซื้อสองสี
มันมี option มากขึ้น
เออ เออเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้เช็คกับเขาว่าเป็นยัง
เฮ้ยยุคยุคนั้น
อืม
ไงไง
เสื้อทีมชาติไทยเป็นไนกี้อย่างพี่
ไนกี้เป็นไนกี้ใช่เป็นไนกี้เป็นสีเหลือง
อ่ะกูว่าเราคุยเรื่องบอลกัน
เออเยอะไปที่เกียจพูดเรื่องบอลไล่สัส
นานไปละพอละแต่ว่าพอเลิกมาก็เลยก็เหมือนเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง
เออเข้ามาอยู่ในวงการ
ประมาณหนึ่งครับเหมือนพี่ทำทำงานสองวงการมา ก็เป็นสิบปีแล้วนะ
ตลอด อืม
อืม
คือเหมือนเริ่มเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า
อ่า
อืมเริ่มคนสัมภาษณ์
ตอนนั้นก็คือตอนอายุสิบเจ็ดอะไรเงี้ย
อืมขายโฆษณา
คือ
อะไรเงี้ยครับ
คือเขาก็ถือเป็นนักบอลที่หน้าตาดี
นักบอลเซเลบอะ
เออแบบว่า
เฮ้ยไอการไอ้เหี้ย
เราย้อนมาดูเลยอะความเซเลบตรงนี้เนี่ยเราก็คือเดวิดแบ็คแฮมเมืองไทยหรือเปล่า
มันไม่ไอ้เหี้ยมันไม่ได้หรอก โอ้ยไม่ขนาดนั้นมั้ง
แต่มีคนพูดนะ
แต่พี่เพราะอาจจะเป็นความที่เราชอบเบคแฮมด้วยสมัยนั้น
เออ
อืม
คือตอนนั้นเบคแฮมทำอะไรกูทำหมด
เออ
เบคแฮมเขาเท่สุดมีเมียเป็น
เออ
เออ
นางแบบเนี่
เออแม่ง
อ่ะแล้ว
ย
นี่คือความฝันเลยแฟชั่นทีวีกูดูทุกคืน สมัยก่อนไอ้สัส เนี่ยคือแม่งคือไอดอลกูจะเป็นอย่างนี้ให้ได้คือแม่งเก่งในสนามด้วยแล้วแม่งนอกสนามแม่งก็เท่ด้วย
ใช่ใช่
อืม
อะไร
ใช่
แล้วแต่งตัวเขาเป็นไอคอน
อย่างเงี้ย
เออโคตร
เขาเป็นอะไรเนาะ
เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอออยากเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
เท่
อืมตอนนั้นมีไหมเข้ามา คนในวงการเข้ามาแบบ
ไม่มีไม่มีไม่มีคนที่เข้าหาเรามีแต่เราไปหาเขา
แต่มี โอเค
<laughs> มีแต่เราไปหาเขาแล้วเขาก็คุยด้วยอะไรเงี้ยเออก็มีบ้างเดี๋ยว
อ่าอ่า
เอ็ม เอส เอ็น ก็มีตอนที่
ตัวย่อได้ไหมตัวย่อ
<laughs> ไม่ต้องรู้ขนาดนั้นหรอก
พาดหัวข่าวผมจะได้พาดขึ้นปกไง
อย่าดีกว่า
อ่าโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไม่สะดวกไอ้สัตว์
แต่แต่เจ้าชู้ว่ะตอนนั้นเจ้าชู้ว่ะก็มีบ้าง
ไม่ไม่เจ้าชู้แต่ว่าชอบคนหน้าตาดี
อ่าอ่าอ่าก็เป็นเรื่องปกติเรื่องปกติ
อ่าชอบคนหน้าตาดี เพราะนักบอลมันก็จะแบบอยู่แต่กับแคมป์ทีมชาติเนี่ยอยู่
เออ
อืม
นักบอลอ่ะไม่ก็เจอแต่ผู้ชายบางครั้งบางคราวก็จะมีโอกาสได้ทำงานกับคนเหล่านั้นที่เราเจอ
เซเลบต่างๆ
อืม
ในในทีวีอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็
อืม อืม
อืม
จะบางทีก็แบบเฮ้ยเฮียมึงจีบดิคนนี้น่ารักเฮ้ยอะไรเงี้ย
อ
อืมื
ม
เออเราก็มีพูดคุยบ้างอะไรเงี้ย
แต่นักบอลรุ่นใหม่ๆอ่ะเขามีแฟนเป็นนางแบบทั้งนั้นเลยนะพี่
อ่าใช่ไอ้เหี้ยเสียดายมันไม่ ถุย มันก็เป็นยุคเป็นสมัยยุคสมัยไป
เออ
ฟุตบอลมันก็โตขึ้น
ใช่ใช่
สปอนเซอร์
แล้วก็มันก็ สปอนเซอร์อะไรแล้วมันมีได้เจอกันเยอะขึ้นอะอะไรเงี้ย
เออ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 
วงการมันง่ายมากขึ้น
อยากอยากรู้เรื่องค่าตัวแบบเอาที่ตอบได้ว่ายุคพี่กับยุคเนี้ยมันต่างกันกี่เท่าอ่ะพี่
ยุคแรกที่พี่กลับมาจากอังกฤษเลยใหม่ๆเลยคือพี่ได้ตอนนั้นเงินเดือนก้อนแรกคือ สี่หมื่น บาท
ก็เยอะมากนะ
สี่หมื่นบาทในยุคอายุสิบเก้าปีตอนนั้นถือว่าก็เยอะเหมือนกัน
ยุคนี้เท่าไหร่วะ
แต่ยุคนี้ก็ถ้า top top เลยนะแม่งหลายแสนแล้วนะช่วงที่พี่แบบบอลเริ่มจะบูมบูมบอลไทยเนี่ยมันจะมีนักแอฟริกามาอย่างเงี้ยมาผ่านตรงเมืองไทยก่อนแล้วค่อยไปยุโรปแต่ตอนนี้ส่วนใหญ่ที่มาคือจะเป็นพวกที่มีคุณภาพมาแล้วไม่ได้มาแค่เพื่อผ่านไปที่อื่นอะมาเพื่ออยู่ที่นี่เลยเพื่อมารับเงินที่เล่นที่นี่อะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
คำถามคำถามสุดท้ายละในฐานะที่เป็นกองหน้าตัวพุ่งไม่ใช่ตัว
ไอ้เหี้ยกูพุ่งบ่อยไม่ไม่ค่อยได้ไอ้เหี้ยพี่กรรมการไม่ใจร้ายกูเคยกูเคยถามกรรมการว่าพี่ผมพุ่งไม่เหมือนเหรอ
คำถาม
จริงเหรอจริงเหรอ
เหี้ยกูถามเลยเออ ไอ้เหี้ยพุ่งไม่เหมือนเหรอวะเออมึงไม่เป่าให้กูวะคือเราบางทีเราเราเราล้มตัวไปเรากะว่าเดี๋ยวมีเสียงปี๊ดมาข้างหลังนะกูกดไปแม่งปี๊ดกูคิดอะไรไอ้เหี้ยเฮ้ยสวยแม่งเหี้ย
เล่นต่อ
หันมาเหี้ยให้ไปเหลืองกู ไอ้เหี้ยกูพุ่งไม่เหมือนเหรอจาน
คำถามคือเวลานักบอลที่ล้มลงไปแล้วเจ็บ
มึงสังเกตอย่างนี้นะให้บอกว่าไอ้คนที่เจ็บจริงไม่จริงเนี่ยถ้าไอ้พวกที่ดิ้นอ่ะไม่เจ็บ แต่พวกที่นิ่งไปเลยอ่ะไอ้กูบอกเลยว่าหามออกแน่นอน
เฮ้ยปุ้งแล้ว
เออ
ถ้ามันเจ็บจริงมันดิ้นไม่ได้เว้ยสถานการณ์
อ่ะ จบเรื่องบอลละ
เลิกเลิก
เรามาเข้าเรื่องนี้ดีกว่าผมอยากรู้ว่าหลังจากจบ retire กันเป็นนักบอลละเข้าสู่การทำงานวงการเต็มตัวแล้วก็มาแต่งงาน
ครับ ครับ
พี่แต่งมานานแค่ไหนละ
พฤศจิกา
พฤศจิกาปีที่แล้วที่ผ่านมาอ่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ปีที่แล้วใช่ไม่กี่เดือน
ก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานชีวิตหลังแต่งงานตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดีกว่าเดิมด้วย
เฮ้ย
เหมือนมันก็สบายใจขึ้นพูดแบบฝ่ายหญิงอย่างภรรยาพี่เขาก็ก็ก็มั่นคงมากขึ้น
อ่า มั่นใจขึ้น
เพราะที่ผ่านมาเขาก็รู้ประวัติเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แล้วเราเป็นคนดีแหละ
ก็คนดีประมาณนึงแต่ก็มีส่วนเที่ยที่น้อยหน่อย
โอเค โอเค
แค่ตอนนั้นอะไรเงี้ย
<laughs> คบกี่ปีพี่
สิบปี
โอ
อู้
จนจน้วันที่จนจนตอนที่แต่งก็คือสิบปีพอดีเอออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งระหว่างทางแม่เขาไม่ชอบพี่เลยเหรอ
ไม่ชอบตั้งแต่แรกตอนแรกๆแต่หลังจากนั้นพี่ก็เลยพี่เคยบอกเขาว่าให้แม่บอกแม่อย่าตัดสินผมจากข่าวให้แม่ลองดูจากการกระทำของผมแล้วกันว่า
ข่าวนั้นคือ
ก็ข่าวเรื่องผู้หญิงอะ <laughs> เมื่อถามนี่อะไรมึงก็รู้ไอ้การ
<laughs> มึงก็ไป search Google ดิเดี๋ยวก็เจอ
ไปดูเอาสิไอ้เหี้ย
สิ่ง
สัตว์เพิ่ง
ใช่
ซึ่งตอนนี้
เห็น
ทำไมอ่ะ ก็ท่านี้ไง
เออ
เออ
เอาเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็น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 
มีรุ่นพี่ก็ทำให้มันเกิดอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเหี้ยนั่งตั้งนานแล้วถามเรื่องแก้ว
ก็เออ
อ่ะชนหน่อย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 นี่สำหรับปีนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่พี่
สัตว์เลย เหี้ย สามสิบเก้าครับ
ปีนี้สามเก้าแล้วเหรอโอ้ยพี่เล็กสี่แล้วนะ
สามเก้าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่กูอยากให้สี่ไปเลยว่ามันเท่กว่า
ในวัยย่างสี่สิบมีแผนอะไรต่อปะธุรกิจการทำงานการวางแผนจะไปไหนต่อลูก
อ่าอย่า อ่า
เออมีลูกไหม
เออเออ ลูกเนี่ยอยากมีแต่พี่อยากมีลูกสาวเพราะเราอยู่กับผู้ชายมาเยอะทั้งชีวิตไง
อืม อ่า
เออขอกูเป็นลูกสาวแบบ
เออ
เออ
อะไรที่มัน
เออ
น่ารักหน่อยเอ็นดู
อ่อนน้อมบ้างอะไรเงี้ย
เออ
หน่อย
ใช่ใช่ใช่
เออแต่เป็นลูกสาวมันก็จะเอ็นมันพี่จะดู
อาจจะ
soft ขึ้นดู soft ขึ้น
ใช่ไอแบบหนึ่งเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าบ้านของบ้านพี่เฟียสบ้านภรรยาพี่เนี่ย
อยากมีลูกชายอ่ะ
เขาแบบอยากมีลูกชายเขาอยากให้เป็นเหมือนพี่ให้เป็นนักกีฬาแล้วก็บ้านเขาก็มีแต่ผู้หญิงหมดเลยเขาก็ไม่อยากได้ผู้
อ๋อ อ๋อ
เขาอยากให้เป็นเหมือนพี่เหรอ
หญิงแล้ว ไอ้การ
เออเออ
ไอ้สัตว์มึงเอาไงกูเนี่ย ไอ้เหี้ย อาทีแล้วมึง ถามจี้ยังเลยสัตว์
ไอสัตว์ไอพวกนี้แหละที่สร้างข่าวเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแพนไว้มากแพนไว้เมื่อไหร่
เออ คือตอนนี้กำลังทำแล้วอาจจะต้องทำแบบว่าให้ให้แพทย์ช่วย
เออ
ได้
การ
เออเออ
ได้พี่เดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันสูงส่งแล้ว
แพทย์อย่างเงี้ย เออใช่อาจจะแบบหรือไม่ก็อาจจะมีสองคนไปเลย
เออ
แบบชายหญิงไป
เออจริงๆ
เออเออเออ
เลยอะไรเงี้ย
มันเลือกได้หมดเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ครับ
เรื่องนอกจากเรื่องลูกเรื่องแต่งงาน
ก็เลยเป็นเรื่องงานนี่แหละที่พี่อยาก
เรื่องงาน
อยากมีธุรกิจส่วนตัวที่แบบเป็นผลิตภัณฑ์หรืออะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เริ่มทำแล้ว
เอ้ยจะเห็นพี่ขายในในในรูปเนี่ยอันนี้คืออะไร
อ่าใช่เออก็คือเป็นชื่อว่าโอปป้าเซรั่มชื่อแบรนด์ว่าโอปป้าพวก
เออ
ingredient ต่างๆที่ทำเซรั่มอ่ะส่วนใหญ่มันมาจากเกาหลีไงเดี๋ยวจะกำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการตอนนี้ก็เริ่มแบบ
อ่า
spread ไปก่อนแจกแจกเริ่มทำให้ได้เห็นไปก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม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 อ่ะรอรอเพราะว่า
ใช่ใช่นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่ง
ในไลน์เขาตอนนี้เขาเริ่มแล้วเออเออเอออ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอการเปิดตัว
ไอ้นี่เลยเออนั่นแหละเออ เออตอนนี้ก็มีบริษัทเอ่อ media production
อ่ะก็ทำยูทูบ
ชื่ออ่ามีช่อง YouTube สองช่องคือช่อง ลีซอซีนนี่นี่นี่
รีซอเซ
อ่า
นแยดดอนี่
อ่ารีซอซีน
แต่ว่า
เกี่ยวกับอะไรโดนเกี่ยวกับอะไรบอล
ไม่แต่แต่
เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์
เสื้อเหมือนเด็กช่างเลยนะ
นี่
โฟคิง
โฟคิงไง
อ๋
อ่า
เฟยไงแล้วเขาเหมือนเอ่อน้องน้องในช่องอ่ะมันก็ทำมาอะไรเงี้ย
อ
เขาชอบเขาชอบ
แล้วนี้มาก็เลยเออใส่มาเลยเจอเฟยพอดีแล้วก็อีกช่องหนึ่งชื่อว่า Man of the Match และอันนี้
นี่ไง นี่ใช่ป่ะ
เออนี่ mvp Man of the Match อันนี้จะเป็นแบบเพจฟุตบอลเป็นเกี่ยวฟุตบอลล้วนๆ
อ่า
อ่ะรอติดตามรอติดตาม
ใช่ใช่
มีอะไรเรียกไปออกได้ครับพี่
ใช่ใช่
เออ
มามารายการเราแล้วเดี๋ยวเรา
อ่าได้เลย
ใช่มันถือว่าเป็นการแลกมีเดียกัน
ไปบ้าง
อ่าได้
เราต้องไปของพี่บ้าง
ใช่
จะเรียกไปทำอะไรบอกมาได้เลย
ได้เลยครับผมยินดีมาก
ใช่แต่ว่าอาจจะไม่ไป ไปไปไป
<laughs> ผมใช้คำว่ายินดีที่รับใช้คุณคุณก็ต้อง
ครับก็ยินดีที่ได้รับใช้พี่เหมือนกันครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเอง
เออมีกีฬาอื่นที่พี่รู้สึกว่าอยากอยากลองไปนี่นะหลังๆมีไปเล่นอื่นบ้างไหม
มีก็มีไปตีแบดกับน้องๆบ้างอะไรเงี้ยเออ
เออ
อาจจะเป็นพวกเจ็ตสกีเว้ยเออชอบเจ็ตสกีตอนนี้ก็กำลังจะแบบอยากไปฝึกตีกอล์ฟอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายๆคนเริ่มชวนไปตีกอล์ฟแต่กูตีไม่เป็นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า เอ่อตีกอล์ฟก็จะมาอยู่กับช้างได้เหมือนกัน
ได้เออก็โอเคเข้าทางพอดีพอดีเขาก็มีทัวร์นาเมนต์อยู่
เออ เออ เอ
อ่
นี่ไง
อ
า
เหมือนตอนที่พี่ต่อยเทนไม่เทนเงี้ยเหมือนกันแต่ตอนนั้นคือบ้าเลยนะคือแบบซ้อมบอลสี่โมงครึ่งซ้อมมวยเที่ยงอ่ะ ซ้อมเที่ยงเลิกบ่ายสองขับรถจากกรุงเทพไปชลบุรีซ้อมบ่ายสองครึ่งเลิกบ่ายสองครึ่งไปถึงชลบุรีสี่โมงครึ่งไปถึงกูเปลี่ยนชุดลงซ้อมเลยเงี้ย คือตอนนั้นกูแบบว่า beyond เลยอ่ะ
โอ้ฟิตสัตว์
กู beyond ไปเลยสองเท่าอ่ะ
ฟิตฟิตแบบ
แบบเออใช่คือมวยเนี่ยมันแบบเวลาสั้นจริงแต่แม่งแบบมันต้องคิดตลอดถ้าไม่ต่อยเขาก็ต่อยเราแค่เนี้ย
อืม อย่างบอลเนี่ยมันยังเดินได้
โอ้โหบอลนี่คือพี่เก่าเลย
<laughs>
ถ้ากูไม่อยากได้บอลกูเหนื่อยๆกูยืนให้มึง mark เลยกูแบบว่าพอเพื่อนได้บอล
หลบหลังแม่งเลยอ่ะ <laughs>
นะรู้ทางเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วอันนี้มัน mark อยู่นะคือปกติสุดหน้าต้องอยู่ข้างหน้ากองหลังใช่ไหม
หลบหลัง
กูไปยืนกูยืนข้างหลังเงี้ย แล้วทำเป็นฟอร์มว่ากูขยับทางอื่นอยู่อะไรเงี้ยเออไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยบอลแม่งกำลังจะมาจากขวากูก็เดินสวนไปขวาแม่งก็ส่งซ้ายอย่างเงี้ยออกไปนู่นได้พักอีกนาทีนึงก่อนที่จะส่งไปอะไม่แต่ว่าเราเราเลือกเลือกช็อตเล่นไง
อ่าเรื่องช็อตเล่น
บางทีมันไม่ต้องขยับพี่เคยขยับทุกช็อตแล้วมันไม่ได้บอลไงมันก็เสียแรงเปล่า
สุดท้ายละวันนี้เทปน่าจะเพียงพอละ อู้คุยกันเยอะมากวันนี้เบาขอบคุณพี่ละซอมาก
<laughs> เรา ลีซอ
ลิ้นลิ้น
ลิ้นเริ่มไปแล้วลิ้นเริ่มไปแล้ว
ลิ้นเริ่มหาย วันนี้เบาๆขอบคุณพี่ลีซอมากขอบคุณ
ยินดี
ขอบคุณครับ
ที่เอ่อมารับใช้นะครับ
ได้
รอบหน้าขอไป
ขอ
ยินดี
รับใช้
ไปรับใช้
ที่รับ
บ้าง
บ้างครับ
ใช้ได้เลยครับได้เลยครับ
นะครับวันนี้สนุกมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอาการครับขอบคุณทุกคนครับ
วันนี้เบาๆเจอกันเทปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ครับ
แล้วก็ช่องพี่ลีซอ
ลีซอซีนกับ Man of the Match ครับแล้วก็ฝากโอป้าเซรั่มด้วย
โอ โอเค
โอป้าเซรั่มโอเค
โอเคครับเจอกันเทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ